คนที่อยากเริ่มต้นขายเสื้อผ้า คนที่อยากเริ่มต้นขายงานแฟชั่นต้องไปช่วงนี้ดีที่สุด ทรายบอกเลยค่ะทรายเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการเสื้อผ้ามานานมาก แล้วก็เคยขายเสื้อผ้าด้วย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ของถูก ของถูกที่จะมาเซลล์อันเนี้ยคืออะไร ก็เป็นงานเสื้อผ้างานแฟชั่น งานอะไรก็ตามที่เปลี่ยนฤดู เสื้อผ้าล่ะ กระเป๋า รองเท้าล่ะอะรองเท้าให้คิดสภาพแบบนี้ค่ะว่ารองเท้าเนี่ยจากเดิมเป็นรองเท้าแฟลตใช่ไหมมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เช่น เป็นข้อสูงขึ้นมา หลังจากนั้นเป็นบูทค่ะ ที่สุดแล้วที่หนาวที่สุดก็คือบุขนด้านใน อันเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง แต่เราต้องอาศัยช่วงที่มันลดราคาแบบเนี้ยค่ะ ให้เป็นประโยชน์ค่ะใส่ถึงบอกว่าคนที่อยากเริ่มต้นทำงานแฟชั่น คนที่อยากเริ่มต้นขายเสื้อผ้าต้องมาช่วงนี้เท่านั้น ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเลือกก่อน อยากเป็นคนที่เซ็ตราคาก่อน ครบสีครบไซส์ยังมีอยู่ จะต้องไปช่วงนี้คือช่วงเดือน 7 ค่ะ เดือน 7 ต้องไม่เกินสิ้นเดือน 7 นะ แล้วควรจะไปท้ายๆเดือน 7 เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่กระหน่ำ summer sale ที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่เป็นไรคุณทราย พี่ขอแค่ราคามันต่ำลงแค่นั้น ไม่ครบสีไม่ครบไซส์พี่ไม่แคร์กันก็ไปเดือน 8 เดือน 9 ได้ เพราะว่าหลังจากเดือน 9 ไปแล้ว จะเห็นเป็นแขนยาวทั้งหมดนะคะ เป็นงานหน้าหนาวทั้งหมด เพราะฉะนั้นช่วงนี้โกยได้